สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆ สาวก Ford Ranger ที่เป็นสายออฟโรดกันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูออโต้ โฟร์ wheel drive โอ้โห เป็นรุ่นหนึ่งที่เท่สมรรถนะดีมากๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Ford Ranger Diesel สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ไม่ เก้าหมื่น Ford Ranger นะฮะสุดยอดกระบะพันแกร่งนะดุดันไม่เกรงใจใครตามแบบฉบับรถอเมริกันฮะวันนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูสายลุยสายออฟโรดนี่ถูกใจแน่นอนนะฮะตัวนี้เขาเรียก เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ชื่อชั้นเนี่ยอาจจะเป็นรอง Wildtrak เล็กน้อยนะฮะเพราะว่าออกห้างนี่ถูกกว่านิดหนึ่งถูกกว่าประมาณแสนหนึ่งถ้าเป็น Wildtrak นี่ประมาณล้านสองแต่ตัวนี้ออกห้างนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท เพราะฉะนั้นของแต่งอะไรเนี่ยอาจจะ drop กว่าเล็กน้อย ด้อยกว่านิดนึงตามราคา แต่ถือว่ายังสูงกว่าสเปคยังสูงกว่า เอ็กซ์ แอล ที นะยังสูงกว่า High Rider วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว ปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ เก้าหมื่น กิโลเมตร มาพร้อมสีดำดูดูแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูพร้อมกันเลยนะฮะวันนี้มีดียังไงมา เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับกระจังหน้าเขาจะเท่มากนะฮะก็จะเรียกว่าดุดันนะเป็นอีกเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะที่จะดุกันคนละแบบกับ Wildtrak อันนี้ก็ดุเหมือนกันนะจะออกสีเข้มๆเทาๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะอ่ามีไฟตัดหมอกให้อันนี้เหมือนกันเลย ด้านหน้าด้านล่างเป็นพลาสติกสีเทาเข้ม ตัวรถมาด้วยสีดำดุๆนะมีไฟตัดหมอกไฟหน้ายังสวยใสใช้ได้นะฮะสีสันต้องบอกว่ามีบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะตามสไตล์รถออฟโรดรถท่องเที่ยวต้องมีเคยเก็บกันบ้างบางชิ้นไม่เยอะเราขัดอย่างเดียวนะฮะอย่างฝาโปร่งนี่เราขัดอย่างเดียวนะสีสันออกแดดยังสวยใช้ได้เคาะไปยังบางยังใสใช้ได้กันชนก็มีเก็บนะฮะกันชนก็ต้องบอกว่าเข้าเข้ามามีสะเก็ดพอสมควรก็เลยเก็บให้ท่านทั้งชิ้นนะสีสันเรียบร้อยอ่ะช่วงล่างมุดลงไปยังสวยนะฮะเดิมๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแถบขวากันต่อเลยนะฮะสีสันก็มีเก็บบ้างเบาๆเล็กๆน้อยๆตามสไตล์รถท่องเที่ยวนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันชิ้นไหนทำไม่ทำแต่ว่าวันนี้ออกมาก็ดูดีนะฮะสวยใสเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแต่เคาะไปยังบางนะฮะสีสันสวยแถบนี้น่าจะเก็บทั้งแถบแหละแต่ว่าไม่ได้แผลใหญ่โตอะไรเก็บรอยขีดข่วนรอยขนแมวตามสไตล์รถลุยป่าต้องมีแผลกันบ้างอะนะวันนี้ทำออกมาแล้วสวยเลยสติ๊กเกอร์ เอฟ โฟร์ Max สวยๆเนาะ ตัวชุดแต่งเขาจะอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่า Wildtrak นะฮะ แต่ก็พอมีบ้าง ก็ยังดูหล่อ รวมถึงบันไดนะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เลย เท่ไม่เบานะมาในสไตล์ออฟโรดเลย มือจับสีเทาเข้มนะ มี Smart Entry ให้ ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะ สีสัน ด้านขวาสวย มีไฟเลี้ยวให้นะเป็นเครื่อง bi-turbo เหมือนกันนะหลังคาปีนกันหน่อย ขึ้นมาแล้วหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีตัวยึด rack เหมือนพวก Wildtrak นะฮะ หลังคาก็จะเรียบๆแบบนี้ สีสันหลังคานี่ล้างอย่างเดียวนะฮะ ขอไปยังบางใช้ได้นะครับ ก็ล้อก็จะเป็นลายนี้เลยนะฮะ อ่า ก็เท่นะฮะ ตามสไตล์ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เป็นแม็กสีเทาเข้มสวยมาก ไม่มีถลอกอะไร ส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโตโย่นะฮะ Open Country All Terrain เอ่อเบอร์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะฮะ ปียางใหม่มาก ยี่สิบสี่ นะฮะ ดอกสวยนะครับ ดอกยังลึกยังเต็มนะ อีก สอง ปีสบายๆอ่ะซุ้มล้อเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ล้อหลังก็ใช้ได้นะฮะ ก็จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะฮะ แม็กหลังก็สวยนะครับ ยางโตโย่นะฮะ ปี ยี่สิบสี่ นี่ ดอกยังสวยมาก แล้วก็เป็นดอกแบบลุยๆด้วยนะฮะ ดอกออฟโรดพร้อมลุยป่าเลย แชสซีซุ้มล้อเดิมๆ แหนบเนิบสวย ไม่มีชน ไม่มีน้ำท่วม แล้วก็ roll bar ด้านหลังนะฮะ ก็ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ก็จะให้มาเป็นแนวนี้เลยนะ ก็จะเท่กันคนละแบบกับ Wildtrak นะ อาจจะไม่ได้อลังการเท่า แต่ก็ดูแล้วเท่มากนะ โครงสร้างกันต่อนะฮะ เปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะอ่ะขอบยางนะ เหนียวมาก เหนียวจริงเม็ดอาร์คสวยงาม มีลูกศรชี้ออกด้านนอกเหมือนกัน นี่เป็นเอกลักษณ์พวก Ranger นะฮะ อยู่ครบ อ่ะซอกประตูด้านในน็อตเดิมนะฮะ แห้งๆ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนอะไรอ่ะเสากลางขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในเดิมหมดนะน็อตเดิมไม่ขยับน็อตเดิมไม่ถอด สติกเกอร์แผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามผลิตประกอบประเทศไทย เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ ลงท้ายด้วย หกสามเก้าศูนย์หก นะฮะ เสาด้านหน้าขวาขอบยางเดียวออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะฮะ แห้งๆ เดิมๆหมดนะซอกในเดิมหมดทุกจุดนะฮะ แก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลย อ่าด้านหลังกันบ้างนะฮะ ก็ roll bar เท่ๆนะ ตามสไตล์ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ไฟท้ายขวาสวย นี่เจ้าของเดิมใส่กันชนมาด้วยนะฮะ เท่มากนะ พร้อมตัวลากจูนเรียกว่าพร้อมลุยกันเลย ฝาท้ายก็มีเก็บมาบ้างนะฮะ สีสันตามสไตล์รถท่องเที่ยวนะฮะ มีสติ๊กเกอร์ Ranger ให้เรียบร้อย ไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชงกันชนของแต่งเสริมมาสวยมากนะฮะ แล้วก็มุดกันไป อ้าวล้อไหลยังอยู่ดี แหนบเนิบแชสซีสวยๆ ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ฝาท้ายเปิดมา ก็ด้านหลังตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซ้ายขวาเม็ดอาร์คครบนะฮะพื้นปูกระบะก็ยังใช้ได้นะฮะ ดูแล้วก็อาจจะมีขนของมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ความแตกต่างที่ไม่เหมือน Wildtrak คือจะไม่ได้มีปลั๊ก power outlet อะไรให้นะฮะจะเรียบๆแบบนี้กระจกด้านหลังสีสันโอเคสวยงามใช้ได้นะฮะสุดท้ายแถบซ้ายนะฮะสีสันแถบนี้ก็ ก็เก็บเหมือนกันนะฮะก็เรียกว่าเก็บก็เกือบเกือบรอบคันแหละนะฮะเกือบเกือบรอบคันนะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ารถแนวลุยป่าแนวออฟโรดต้องมี ขนมงขนแมวเยอะนะฮะ วันนี้ทำออกมาแล้วโอเคสวยเนียนกริบ ทั้งแถบสวยเลยบันดงบันไดเท่มาก นะฮะมือจับ Smart Entry ฟิล์มยังดูดีกระจกข้างสีสันโอเคเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวเครื่องยนต์ bi-turbo ยางโตโย่ปียี่สิบสี่ อ่าดอกใช้ได้ดอกยังลึกอยู่นะฮะซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม ล้อหลังก็สวยอีกแล้วนะฮะแม็กเรียบร้อย นะฮะยางโตโย่ปียี่สิบสี่เช่นกัน ดอกสวยดอกเต็มดอกลึกนะใช้กันได้อีกสองปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีสวยๆไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะฮะอ่าประตูหลังซ้ายเปิดมา แต้มสีหัวน็อตอยู่ดี อ่าขอบยางดึงออกมาเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในน็อตเดิมไม่ขยับแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนน็อตเดิมทุกตัวไม่ขยับไม่ถอดเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม และอยู่ครบทุกเม็ดครับผมแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดนะครับภาษีเมษา เอาไงไปตามนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันกระจกเดิมโรงงานของ Ford แล้วเหมือนจะมีเลขตัวถังด้วยนะ เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ ลงท้ายด้วย หนึ่งหกสามเก้าศูนย์หก นะฮะ ดูห้องเครื่องกันไปรุ่นนี้จะมีโช้คฝาหน้ามาให้ในตัวนี่สะดวกสบายมากๆนะครับเครื่องยนต์ของเขานะฮะจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Wildtrak นี่แหละ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เพราะฉะนั้นเรื่องพละกำลังไม่มีความแตกต่างเกียร์ออโต้สิบ สปีดเหมือนกันนะฮะพละกำลังรวม สองร้อยสิบสาม แรงม้าโอ้โหแรงมากแล้วก็ประหยัดถึง สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะไมล์แท้ เก้าหมื่น โลนะฮะ อ่ะซอกในก็เดิมแห้งแก้มเดิมน็อตเดิม นะฮะ ซับในเดิมแห้งสนิทนะฮะไม่มีชนไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานเดิมรูกลมคมกริบ ซุ้มล้อสวยนะแห้งคานมีพลาสติกบางดูสติกเกอร์เอาว่าสติกเกอร์ยังอยู่ดี ไม่มีงัดแงะแกะเก่าแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้แก้มซ้ายก็เดิมน็อตเดิมหมดซับนงซับในแห้ง ฝากระโปรง มองไม่เห็นเลย ฝากระโปรงมีเก็บสีนิดหน่อยนะฮะมีถอดเก็บสีบ้างเล็กน้อยแต่ด้านใต้เดิมด้านใต้แห้งๆสติกเกอร์ครบ นะฮะ เม็ดอาร์คครบฝาแท้โลโก้ฟอร์ดคมๆนะฮะรูกลมรูคม ฝาโปรงมีถอดเก็บสีนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะก็โดยรวมถือว่าก็ยังเดิมๆนะฮะเพราะว่าเป็นรถแนวออฟโรดก็ต้องเคยมีเก็บสงเก็บสีบ้างแต่ชนหนักไม่มีแน่นอนนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับไป อ่ะก็ใสๆแน่นๆฟิตๆฮะไมล์แท้ เก้าหมื่น โลฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่ออย่างแรกเลยคือเบาะไม่มีไฟฟ้านะฮะปรับด้วยมือ แต่ตัวเบาะก็ถือว่าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับเป็นหนังผสมหนังกลับอัลคันทาร่าแล้วก็ปักลาย เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เท่ๆนะฮะตัวเบาะก็ยังสวยนะฮะอันนี้เดิมๆโรงงานทุกชิ้นเลย แผงประตูนะฮะก็ เรียบๆนะฮะของเดิมโรงงานทั้งหมดออกโทนสีดำนะมีลำโพง tweeter ให้ ฟิล์มรอบคันเจ้าของเดิมให้มาก็ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะแต่ก็ยังดูดีมากๆด้านหลังนะฮะฟิล์มยังสวยดูดีแผงก็ยังดูดีนะฮะเจ้าของเดิมแถมพรม ห้า ดี มาด้วยขอบคุณมากเบาะแถวสองสวยมากนะครับ สภาพการใช้งานเขาจะน้อยกว่าคนขับอยู่แล้วก็สเปคเดิมโรงงานทุกชิ้นหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทมีเรียบร้อยเนาะ ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนแบบนี้นะฮะแล้วก็มีปลั๊ก power outlet ให้รูหนึ่ง ตัวเบาะปรับเอนมาด้านหลังจะเป็นที่เก็บแม่แรงและอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ แล้วก็ตัวที่นั่งยกได้นะฮะแต่ว่าของ Ranger นี่เวลายกเขาจะยกพร้อมกันทั้งแถบเลย แบบนี้ นะนี่ก็จะเห็นโครงสร้างด้านล่างนะฮะว่าไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรเดิมๆหมดเดี๋ยวนั่งให้ดูถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาดูว่านั่งสบายไหมอย่างแรกเลยที่เสียดายคือไม่มีมือจับช่วยขึ้นลงนะ <laughs> ต้องปีนนิดหน่อย <laughs> เรารถค่อนข้างสูงด้วยนะอาจจะเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวมากกว่าแต่ขึ้นมาแล้วนั่งสบายนะเข่านี่ไม่ติดเหลือๆเลย นะ หน้าต่างบานใหญ่ดีนั่งรับปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะฮะเพดานสูงใช้ได้คนตัวใหญ่ตัวยาวยังนั่งสบายนะครับตัวเบาะก็เดิมๆโรงงานนะฮะ ก็ถือว่าขึ้นลงอาจจะต้องปีนเล็กน้อย แผงประตูซ้ายมีถลอกเบาๆ ตามสไตล์รถท่องเที่ยวอันนี้ขายตามสภาพนะมีขนของกันเล็กน้อย นะที่เหลือก็โอเคนะฮะ ฟิล์มเฟิร์มอะไรก็ยังดูดีเนาะ อ่ะประตูหน้าซ้ายนะฮะแผงก็ สวยถลอกบ้างเบาๆนิดหน่อย นะฮะฟิล์มก็ยังใช้ได้เนาะ ตัวเบาะเดิมๆโรงงานนะปรับด้วยมือนะฮะเป็นเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันมีมือจับช่วยขึ้นลงนะฮะก็ขึ้นง่ายหน่อยนะฮะไม่ยาก เป็นปุ่มสตาร์ทเหมือน Wildtrak เลย นะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ปัจจุบัน เก้าหมื่น โลนะฮะก็ถือว่ากลางๆไม่เยอะนะครับกับรถเอ่อห้าปี นะฮะเปิดแอร์กันก่อน แอร์นี่ก็เหมือนกันนะฮะ เป็นดิจิตอลเหมือนกันปรับได้เจ็ดระดับความแรงเนาะ แล้วก็อุณหภูมิก็แยก ซ้ายขวาเหมือนกัน นะ อ่าอุณหภูมิแยกได้ แล้วก็มีแอร์ auto ให้เหมือนกันเนาะ ถ้าอยากจะปรับแบบเต็มที่ก็กดตรงนี้ นะ กดตรงนี้เลยแล้วก็จะปรับได้แบบ full option เลยปรับทิศทางปรับ แอร์แยกซ้ายขวาเนาะ แอร์ auto อะไรมีครบนะฮะ อ่าคอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีเทานะฮะเท่ๆก็สภาพเนียนกริบนะแล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้นะฮะเขาจะให้ตัวพอร์ตเชื่อมต่อมาเป็นปุ่มอเนกประสงค์นะฮะซึ่งเราสามารถเอามาติดตั้งพวกหลอดฟงหลอดไฟหรือว่าสวิตช์เสริมต่างๆเรียกว่าสายออฟโรดเนี่ยเหมาะมากเลยเนี่ยเขาทำมาให้เผื่อให้ถึงหกช่องเลยนะฮะเท่มากแล้วก็ถุงลมนิรภัยนะฮะด้านหน้าสองลูกเนาะ ที่เบาะ เบาะไม่เห็นนะฮะเห็นอยู่สองลูกอ่ะรุ่นนี้ แอร์แบ็กมีแค่สองลูกนะฮะ ออปชั่นบางอย่างเขาจะตัดทิ้งนะเพื่อประหยัดต้นทุนลงอ่าหน้าจอกันบ้างนะฮะหน้าจอเป็นระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทย นะก็มีเครื่องเสียงให้เนาะ Navigator ไม่มีนะฮะ อ่าแต่มีบลูทูธให้อ่าโอเคเชื่อมต่อโทรส่งโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction เนาะกล้องหลังมีให้ นะครับ เอาไม่มีอีก <laughs> ไม่มีกล้องให้เอาไม่เป็นไรมีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะออปชันอาจจะไม่เท่า Wildtrak นะฮะอ่าด้านล่างกันบ้างนะมี ยู เอส บี มี Power Outlet ให้ ยู เอส บี ด้านในอีกหนึ่งเนาะ อ่าแต่ชุดข้างล่างนี่เหมือนกันนะฮะก็จะมีระบบล็อกเฟืองท้ายระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวเกียร์ โฟร์ wheel นะฮะแล้วก็ระบบเกียร์เหมือนกันออโต้สิบ speed มี manual mode ด้วยเพิ่มลดเกียร์ได้นะครับอ่านี่เราอยู่ขับสองนะเดี๋ยวเรามาลองกันเบรกมือก็เหมือนเดิมฮะตามสไตล์รถกระบะมีที่วางแก้วน้ำตรงกลางสองช่องแล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านใน เก๊ะโล่งๆไม่มีอะไร พวงมาลัยมี Cruise Control ให้เหมือนกัน นะครับมี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้พวงมาลัยสวยนะ เนื้อพวงมาลัยยังสวย รุ่นนี้จะปรับทิศทางได้แค่ขึ้นกับลงนะฮะ รุ่นนี้น้อยแค่นี้ขึ้นกับลงจบ เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้โอเคกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับบานหนึ่ง central lock มีปุ่มแยกให้เรียบร้อยเนาะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้นะฮะ แล้วก็ด้านขวาไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ มีไฟตัดหมอกให้เสร็จสรรพเรียบร้อย กระจกมองหลัง ใช้ก้านโยกในการตัดแสงนะครับ ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ อันนี้เหมือนกันเนาะ ไฟด้านบนเหมือนกัน นะ มีหลอดไฟให้ แล้วก็ตรงกลาง อีกดวงหนึ่งเหมือนกันเนาะ ที่บังแดด ฝั่งขวามีกระจก ฝั่งซ้ายมีกระจกให้ เพดานเป็นสักหลาดสีเทานะ สภาพสวยดูดีนะครับ อ่า เจ้าของเดิมให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวดูกัน ยังมีคู่มือให้ครบนะฮะ มีคู่มือใช้งานให้ท่านครบเลยนี่ นะฮะ คู่มือเล่มเต็มเล่มย่อมีหมด สมุดเข้าศูนย์เช็คระยะมีให้นะฮะ อ่า คันนี้รถบ้านมือเดียวนะฮะ นี่เขาเพิ่งเข้ามาด้วยนะฮะ เก้าหมื่นโล เลขตัวถังนะฮะ กับเลขเครื่องตรงกันนะฮะ เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ ลงท้าย หนึ่งหกสามเก้าศูนย์หก เลขเครื่องรุ่นนี้ก็จะตรงกัน หนึ่งหกสามเก้าศูนย์หก นะฮะ นี่ตรงกัน หนึ่งหกสามเก้าศูนย์หก หนึ่งหกสามเก้าศูนย์หก นะฮะ ปีผลิตฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด แท้เลย นะ ล็อตท้ายๆก่อนเปลี่ยนโฉม จดทะเบียนนี่ สองพันยี่สิบสอง เลยด้วยซ้ำ นะ สีดำเดิมโรงงาน เลขตัวถังตรงกัน สี่สูบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบสาม แรงม้าดีเซล อ่ะ ลองขับกันเลย ออกตัวใบพุ่งมากนี่พละกำลังนี่สุดยอดมาก นะฮะ แรง เบรกจึ๊กเนี่ยช่วงล่างนุ่มแน่น เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบ แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ กล้องหลังไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวผมแถมกล้องหลังแบบติดจอแยกให้นะฮะ จะเป็นแบบว่าจอเล็กๆ ให้ไว้ดูเวลาถอย นะพวงมาลัยเบามาก เป็นเอกลักษณ์ของพวก Ranger เลยนะครับ ขับง่าย เหมือนขับ เอส ยู วี เลยครับพวงมาลัยค่อนข้างเบา นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราลองเกียร์ โฟร์ ก่อน ก่อนที่จะลองเรื่องวงเลี้ยว เดี๋ยวลองเกียร์ โฟร์ นิดนึง เดี๋ยวเราลอง โฟร์ High ก่อน ลอง โฟร์ High บิดมาแก๊กหนึ่งก่อน อ่ะ ก็รอไฟขึ้นแล้วนะฮะ ซี เอช โฟร์ High นะฮะ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์ โฟร์ แบบความเร็วสูง พวงมาลัยยังถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ยังขับง่ายนะฮะ ก็จะเหมาะสำหรับฝนตกถนนเปียกถนนลื่น หรือว่าทางลูกรังแบบลุยขำๆเบาๆ ทางไม่โหดมากก็ใช้ โฟร์ High นะฮะ อ่ะต่อไป โฟร์ Low บ้างนะครับ โฟร์ Low บิดมา ซี แอล นะฮะ ตอนนี้ก็เขากำลังเปลี่ยนนะฮะ เขาก็จะตัดตัวระบบควบคุมการทรงตัวทิ้งนะฮะ แล้วก็ขึ้นไฟ สี่ แอล แบบนี้ปุ๊บ อ่ามา ตอนนี้เราจะขับเร็วไม่ได้นะ ความเร็วนี่จะไม่เร็ว ขับค่อนข้างช้า นะ แต่พละกำลังนี่จัดเต็มฮะ แรงบิดนี่มหาศาล ก็จะเหมาะสำหรับ ติดหลุมติดลมติดโคลนนะฮะลุยทางวิบากทางโหดนะอ่าอันนี้ก็คือ four low นะฮะพวงมาลัยก็จะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะฮะอ่าต่อไปเดี๋ยวจะกลับไปขับสองล้อเหมือนเดิม ปึ๊บอ่าก็บิดสองที four high ก่อน นะเสร็จสับปั๊บก็บิดอีกแก๊กหนึ่งปึ๊บ นะตอนนี้ไฟทุกดวงดับและ ดับหมดก็จะกลายเป็นขับสองล้อทั่วไป นะฮะ ก็จะกลับมาลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่านี่นะวงเลี้ยวกลับมา แคบเหมือนเดิมนะพวงมาลัยเบาเลยนะอ่ามาดูความคล่องตัวของเขานะฮะ กับการกลับรถในพื้นที่แคบๆนะฮะ ว่าวงเลี้ยวแคบแค่ไหน ไป เวียง วงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้เลยนะฮะกับรถสบายๆเหลือๆเลยดิ สบายๆนะครับ ก็เรียกว่ายังค่อนข้างคล่องตัวมากๆนะครับ อ่ะ ใครที่เป็นสายออฟโรดนะฮะแล้วก็ชื่นชอบสมรรถนะ รถกระบะแบบ Ford Ranger นะฮะแรงช่วงล่างแน่นนุ่มเกาะถนน เข้าโค้งดีนะแล้วก็โครงสร้างแข็งแรงนะบึกบึนแบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะสำหรับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ใหม่ เก้าหมื่น จากป้ายแดงเกือบล้านสองเหลือเท่าไหร่ไปดู Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะฮะโอ้โหบอกเลยถูกใจสายออฟโรดสายลุยป่าแน่นอนตัวนี้ราคาออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเบาๆวันนี้ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมและพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะฮะเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับเราวันนี้ส่งฟรีทั่วไทย แถมยังมี warranty ท่านเหมือนเดิมด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดให้ท่านด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่าสายลุยสายออฟโรดไม่อยากให้พลาดจริงๆรีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.